การบ้านวิชาภาษาอังกฤษ
การบ้านในสมุดเล่มสีเหลืองนะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าตัว N โน้ตจมูกค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าตัว N นะคะ จะมองเห็นรูปอะไรคะลูก รูปจมูกนะคะ N โน้ตจมูก ค่ะ เด็กๆพูดตามค่ะ N โน้ตจมูก ค่ะ อันนี้คือตัว N พิมพ์เล็กนะคะลูก ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนตามรอยนะคะ ค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะลูก ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันค่ะ ค่ะ วิธีการเขียนตัว N พิมพ์เล็กนะคะลูก เด็กๆเริ่มจากลากเส้นตรงจากข้างบนลงมาก่อนนะคะลูก เด็กๆจุดให้สุดสีแดงนี้นะคะ รอยประสีแดงแล้วก็ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ต่อไปลากเส้นโค้งตรงนี้นะคะลูกลากเส้นโค้ง แล้วลากเส้นตรงลงมานะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะลูก ค่ะ แล้วเด็กๆตั้งใจเขียนด้วยนะคะ ออกนอกเส้นได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ในรอยประนะคะลูก เด็กๆเขียนจากข้างหลังมาได้ไหมคะ ค่ะไม่ได้นะคะลูก ค่ะต่อไปเราไปดูตัว O กันค่ะ ค่ะ ต่อไปตัว O ค่ะลูก ตัว O พิมพ์เล็กนะคะ O ออกวัวตัวผู้ ค่ะเด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ O ออกวัวตัวผู้ ค่ะ O ออกวัวนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนตามรอย ค่ะ ให้เด็กๆเขียนตัว O นะคะลูก อันนี้คือตัว O พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเริ่มลากจากตรงนี้เลยนะคะ ลากมา ค่ะ เราก็จะได้ตัว O พิมพ์เล็กนะคะลูก ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนครบทุกตัวแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อของเด็กๆด้านล่างด้วยนะคะลูก และก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูในหนังสือวิชาถัดไปกันค่ะ